บาแท้ติดตัวมาครับ ไม่ต้องห่วงครับแท้เดิมทั้งตัวแท้ทั้งบาโซ่ ผมถอดเข้าบาให้ดู โอเค มา ขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับพี่ๆตัวนี้นะครับเป็นเลื่อยยนต์026 นะครับขนาด 48.7 cc นะครับตัวนี้ผลิตที่เยอรมันแท้ๆนะครับเป็นเลื่อยยนต์ที่ทรงพลังขนาดกลางหรือบ้านเราก็จะเรียกกันภาษาบ้านก็คือ 3.5 แรงม้าอะไรประมาณนี้นะครับผม026 เนี่ยครับผลิตมาเพื่อ มืออาชีพระดับเป็นเลื่อยยนต์ที่ใช้งานในระดับปานกลางนะครับจะไว้ใช้ตัดใช้ทำงานอาชีพหรือว่าการใช้งานทั้งวันอันนี้ก็จะเหมาะมากนะครับกับตัวเจ้า026 026 เป็นเก่าญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ใช่ยุคแรกๆนะครับแต่เป็นยุค ถัดมานะครับหรือนะครับ026 ตัวนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายหรือเป็นตัวอัปเกรดของ026นะครับก่อนจะพัฒนามาเป็น MS 260 นั่นเองนะครับพี่ๆตัวนี้ก็เลยถูกพัฒนามาจากยุคแรกๆก็คือ เขาก็มาใส่วาล์วลดแรงอัดให้นะครับกดวาล์วลดแรงอัดทุกครั้งเพื่อดึงสตาร์ทจากแรงอัดที่มันแน่นเกินไปหรือว่าเรา เหนื่อยกับการสตาร์ทเกินไปเราก็กดวาล์วลดแรงอัดเพื่อจะทำให้สตาร์ทง่ายยิ่งขึ้นแล้วตัวนี้เป็นมือกำกระชับมือ เป็น ตัวดึงกระชับมือที่เขาใส่มาให้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เรา กำได้กระชับและก็สตาร์ทง่ายขึ้นจะมียางอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อฝังอยู่ด้านในจะทำให้เรากำง่ายขึ้นแบบนี้นะครับ ใครสนใจตัวนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือ 026 ก็จะยังเป็นพระเอกในแบรนด์ของ สติลแท้เยอรมันอยู่แล้วนะครับ ที่ใช้กันในแพร่หลาย นะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็จะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปๆหรือว่าเป็นตัวเอกๆของเขาแหละครับ ที่มืออาชีพเลือกใช้อยู่ในปัจจุบันด้วยความเป็นเก่าญี่ปุ่นเขาจะมีความทนทานอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับ และตัวนี้ผมบอกเลยว่าแรงอัดโอ้โห แรงอัดยังดีมากครับ ดีมาก แรงอัดยังดีดูแรงอัดครับ เนี่ยแรงอัดคือประมาณนี้เลยนะครับ ยัง พร้อมใช้ยาวๆครับผม โดยรวมของเครื่อง สภาพโดยรวมคือดีมากสมบูรณ์มากตัวนี้แท้เดิม 100% นะครับ ก็จะมีตำหนิจริงๆก็จะมีที่เรียกว่าตำหนิคือนิดเดียวนะครับ นี่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ รอยทิ่มของไม่รู้ว่าน่าจะเป็นปากฉลามของตัวอื่นหรือเปล่านะครับ เวลาที่เขาคนส่งมาไทยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ นิดเดียวแต่ไม่ได้มีผลว่า ไม่มีผลกับการใช้งานไม่มีผลเกี่ยวกับเครื่องครับคือรอยนิดเดียวก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรใครสนใจตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานยาวๆแรงอัดดีมาก รอบเร่งจัดๆอันเนี้ยผมเชื่อว่าจะทำให้พี่ๆทำให้หน้างานเดินได้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครสนใจตัวนี้ทักข้อความหรือโทรเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 7,900 บาทรวมส่งนะครับ 7,900 บาทรวมส่ง สนใจทักหรือโทรเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ